สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับ วันนี้ครับกับ อี พี วัตถุมงคลศิษย์มีหลักนะครับของหลวงพ่อกวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ว่าด้วยเรื่องของนี่ไปบางระจันกันดีกว่าวันนี้นะครับอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้หลายคลิปนะว่าเดี๋ยวจะพาไปบางระจันแล้วทีนี้นะแต่นี่ยังอยู่ในซีนเดิมเลยมีดปากกานะครับมีดหมอมีดปากกาของพระเดชพระคุณของหลวงพ่อ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวแกะออกมาให้ชมกันนะเดี๋ยวตัดกันตรงนี้แหละแกะกันตรงนี้เลยเอาเรียวๆเลยนะครับจะได้เห็นกันข้างในนะว่าเป็นเช่นไรนะครับนี่ก็เปิดดูไปพร้อมกับพี่นี่แหละนะครับยังไงก็ให้เห็นรูปแบบเหมือนเดิมนะเอาละเอาละมาเดี๋ยวเอามีดออกมาก่อนนะครับ ได้เห็นกันนะ แล้วก็เริ่มจากเราโอ้โหอันนี้โอ้โหแกะมาสวยปิ๊งเลยนะ สวยปิ๊งเลยนี่พวกลายแหมอะไรพวกเนี้ยเขาตีดีนะครับนี่เขาทำดีประณีตมากแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนเข้าถึงองค์ของตัวของมีดนี่นะปากกานี่นะเดี๋ยวมาดูกล่องกันนี่ ในปีนี้ครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขาทำออกมาเห็นไหม พี่ๆครับนี่พี่สมาชิกรูปแบบเนี่ยถ้าเป็นกล่องกำมะหยี่เนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นรูปเสกแหวนเสกตะกรุดของหลวงพ่อนะครับแล้วก็เขียนชื่อรุ่นไว้แบบนี้นะครับศิษย์มีหลักหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับวัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกล่องกำมะหยี่สวยงามแบบนี้นะเห็นไหมนี่มีขนาดเอาไว้ใส่มีดปากกาให้พอดีเป๊ะกดได้เลยนะครับมีฝาปิดเรียบร้อย อือหือเสียงปิ๊งเลยนะนี่แล้วที่สำคัญนะเห็นไหมนะ เขาให้มาพร้อมกล่องขาวๆนั่นเห็นไหมนะท่านผู้ชมครับพี่ๆเอ่ยนี่รุ่นศิษย์มีหลักนะที่เห็นเป็นกล่องสีขาวนี่เป็นกล่องใส่กล่องกำมะหยี่อีกทีนึงนะโอ้โหมีดยังสวยแล้วหายากนะครับถ้าเป็นมีดปากกานะแป๊บเดียวนะครับหมดแล้วนะ หมด พอหมดวัดทีนี้ก็หากันนะเพราะว่าคนเนี่ยต้องการนะครับเนื่องด้วยอำนาจในพุทธคุณนะครับอำนาจในบารมีแล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะ อยู่บ้านก็ได้นะครับเรื่องราวของมีดหมอเนี่ยเล่าแล้วสนุกละเดี๋ยวเอาละนะเริ่มมาจากตรงนี้เลยนะครับมาดูด้านด้านหน้ากันนะครับมีที่ใส่มีแหนบใส่เหมือนปากกานะเหมือนปากกาทั่วไปเขาถึงเรียกมีดหมอมีดปากกานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแหมนะครับลายของแหมเนี่ยสวยงามเลยซูมเข้าไปได้ไหมอ่ะ ซูมเข้าไปได้ไหมอ่ะอ่าฮะนี่นี่พี่ๆครับ ทำเนี่ยดูนะการเข้ากันเข้าใบเข้ามีดเนี่ยสวยงามมากแล้วแหมตีได้ประณีตมากนะครับเนี่ยเวลาเก๊ทำมาเนี่ยงานจะไม่ใช่แบบนี้นะ พอรายละเอียดเนี่ยมันจะหายไปนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เบลอๆนะไม่ชัดแบบนี้ดูได้เลยนะครับว่าสวยงามเขาตั้งใจทำนะครับเรื่องราวของมีดหมอของพระเดชพระคุณหลวงพ่อถ้ายิ่งเป็นทันองค์ของหลวงพ่อยิ่งดีใหญ่เลยนะครับแต่ว่าถนนของราคานี่สิจับต้องกันลำบากนะเล่มหนึ่งนี่บางทีว่ากันถึงแสนเลยนะครับหลักแสนบาทแต่ถ้าอย่างเรานะครับถ้าเราเราอยากได้ในพุทธคุณเราเอาแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนที่สร้างออกมานะครับจำนวนการสร้างไม่มากนะครับผมย้ำว่าไม่มากนะ ทุกปีไม่เพียงพอกับความต้องการของศิษยานุศิษย์นะครับเนื่องด้วยอำนาจพุทธคุณที่มีเอาแล้วครับนี่ซ้ายและขวานะด้านหน้าด้านหลังก็จะมียันตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยด้วยนะนี่สองฝั่งนะครับเห็นไหมเอ่ยอ่ามีปีแล้วผมก็ทำให้ดูแล้วนะใครอยากชมของปีที่แล้วก็ไปชมได้นะครับผมทำให้ดูไว้ในคลิปเก่าๆนะครับนี่ด้านล่างโอ้โหสวยอ่ะ อุ้ยปีนี้สวยนะผมชอบนะครับเนี่ยเล่มเล็กๆกระทัดรัดพกพาไปไหนสะดวกนะหลวงพ่อท่านเคยบอกไว้นะครับจะใช้จะใช้มีดของท่านเนี่ยดูก่อนนะไม่ใช่ว่าสักแต่เอาตะพึดไปไล่ตะพึดนะ จริงๆอ่ะแค่มีไว้นะครับในอำนาจในบารมีในเขต ในเขตในพื้นที่นี่เขาก็ไม่ยุ่งแล้วนะหมายถึงบรรดาภูตผีปีศาจหรือสิ่งของไม่ดีอัปมงคลอะไรพวกเนี้ยเขาไม่อยากจะก้ำกายแล้วนะแค่อยู่ในอำนาจในตรงเส้นขอบนะครับก็ไม่อยากจะยุ่งแล้วนะไม่ต้องว่าชักออกมาแล้วใช้คาถากำกับจริงๆอ่ะท่านก็ไปเรียนกับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับหลวงพ่อเดิมแล้วก็ณณช่วงนั้นก็มีทั้งหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วด้วยนะที่ได้ร่ำเรียนมีดนะครับกับหลวงพ่อเดิมมานะนี่ โอ้โหคอยมาตั้งนานนะปูกว่าจะปูกว่าจะดึงได้นะคอยมาตั้งนานนะเอาแล้วครับได้เห็นองค์ใบมีดกันแล้วนะแล้วก็มีเรื่องเล่าให้ฟังนะว่ามีมีเรื่องราวที่ต่างจังหวัดนะครับเขาเกิดขึ้นนะมีเหมือนผีเข้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็นี่แหละครับ ใช้มีดของหลวงพ่อนะครับก็ หายก็ได้ไปนะแล้วก็มีพี่ที่เขาเคยเช่าวัตถุมงคลนะครับเช่ามีดผมไปเมื่อปีก่อนนะเขาก็เล่าให้ฟังนะครับเขาเช่ามีดเมื่อเมื่อปีก่อนไปมีดปากกาแบบนี้นะครับแต่ของมันปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเขาบอกว่าน้องปูที่บ้านนั้นมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะแล้วมันก็มีแวบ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 อยู่ตลอดเวลานะเขาก็เลยถามว่าน้องปูมีมีดหมอหลวงพ่อกวยสักเล่มไหมนะครับก็จัดให้พี่เขาไปหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ถามพี่เขาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพี่เขาบอกว่าหลังจากนั้นมาเงียบกิ๊บเลยนะครับผมก็บอกว่าวิธีใช้พี่เขาถามนะครับผมก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องออกมาไปขู่ไปอะไรใครก็ได้แค่เอาไปวางไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ไหว้นะครับขออำนาจบารมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับให้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะครับเท่านี้นะครับก็เงียบกิ๊บทั้งบ้านแล้วนะครับพี่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็มีรับวัตถุมงคลแบบเนี้ยไปนะครับในปีที่แล้วส่วนปีนี้เองนะครับนี่สวยงามนะเรื่องราวของสิ่งลี้ลับเวลาเดินทางไปป่าเดินทางบนรถนะครับไปพักตามโรงแรมนะตามโรงแรมเดี๋ยวผมวางผมวางปลอกไว้ก่อนนะแล้วก็เอาใบมีดมาส่องกันนะครับแล้วก็พูดคุยเล่าเรื่องราวให้พี่ฟังไปด้วยนะ เวลาไปโรงแรมครับ พักที่โรงแรมนะนอนอยู่ที่ห้องที่โรงแรมเอามีดหมอมีดปากกานี่นะครับวางไว้ที่ตรงหัวเตียงก็พอนะหรือว่าตรงหมอนตรงอะไรที่เรานอนก็ได้แค่นั้นก็เพียงพอนะครับยกมือไหว้อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ถ้าคนที่ใช้เป็นนะครับใช้อำนาจบารมีอีกนะเพิ่มอีกก็คือท่องคาถาอาวุธทั้งห้าประการนะครับกำกับ ในการใช้มีดแต่ละครั้งในการจะดึงมีดออกมาแต่ละครั้งนะครับก็ใช้คาถาเพิ่มเข้าไปอาวุธทั้งห้าประการนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเทพแห่งศาสตรานะครับเขาเรียกเทพศาสตราก็คือมีดหมอมีดปากกานะของหลวงพ่อกวยนะครับในตรงเนี้ยตรงเนี้ย เขาจะมีมวลสารนะเขาจะมีมวลสารเดิมนะครับมวลสารเก่าของหลวงพ่อเนี่ย ใส่ไว้ให้นะตรงนี้นะเวลาเขาต่อเข้ามีดกันนะครับเขาก็จะเอามวลสารใส่ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ภายในบรรจุนะมีนะครับมีพี่ๆเขาเขาเคยอยากรู้นะครับว่าด้านในมีมวลสารอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็เขาได้แกะออกมาดูเขาก็เจอมวลสารนะที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเคยสร้างเคยทำไว้เมื่อสมัยก่อนนะใส่ลงมาอยู่ในในด้ามมีดปากกานี้ด้วยนะครับมีดหมอมีดปากกานี้ด้วยอานุภาพของมีดหมอมีดปากกานะครับเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยเราติดตัวไปด้วยนะครับอำนาจบารมีของหลวงพ่อก็เดินทางไปกับเราด้วยคุ้มครองปกปักรักษานะจะอยู่ที่บ้านก็ได้บ้านเงียบสงบแน่นอนนะทีนี้นะท่านผู้ชมครับอ่ะพูดกันมาถึงตรงนี้บอกเอ่อ เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่พี่ๆเขาเคยประสบพบมาแล้วนำมาเล่าให้ผมฟังนะครับผมก็มาถ่ายทอดในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้เอาละตรงนี้นะเขามีต่อโค้ดด้วยนะครับนี่เห็นไหมนี่ในยันนะครับนี่ต่อโค้ดแบบนี้นะเป็นโค้ดตอกนะเดี๋ยวผมซูมซูมเข้าไปใกล้ๆให้เห็นนะครับ อ่านี่ แบบนี้นะครับแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อกวยนะแล้วก็เขียนเป็นตัวตอกเนี้ยลงไปนะหลวงพ่อกวย ชุตินะทะโลหรือบางทีผมก็เรียกผมก็อ่านนะเรียกหลวงพ่อนะครับชื่อหลวงพ่อก็เป็นชุตินชุตินทะโลชุตินทะโลแต่อันนี้ก็อ่านว่าชุตินะทะโลนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แล้วมีโค้ดด้วยนะแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกประณีตนี่ สังเกตเลยนะครับสังเกตตรงนี้นะเนี่ยพวกแหมพวกอะไรพวกนี้เขาเขาทำดีนะครับแล้วทำเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบสามกษัตริย์เหมือนสมัยก่อนนะที่เขาเป็นเงินเป็นนาคเป็นอะไรอย่างนี้นะครับนี่ออกมาแล้วสวยงาม รุ่นนี้แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นปีไหนนะที่ออกมาเป็นมีดปากกาแบบนี้นะครับแป๊บเดียวหมด หมดนะครับ พอหมดแล้วหายากแล้วนะครับทีนี้นะครับใครที่ มีความประสงค์อยากได้ไงผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับติดต่อผมได้นะพี่ๆสมาชิกแล้วก็ศิษยานุศิษย์ที่บ้านอยู่ไกลๆนะครับอ่ะแวะมาดูฝั่งนี้บ้างอ่ะฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสลับก่อนนะ แต่ตรงนี้เป็นบาลีผมอ่านไม่ออกอะครับแต่ผมเอาเขารูปแบบมาให้พี่ๆดูนะย้ำนะครับวันนี้ผมเพิ่งแกะนะก็ได้เห็นพร้อมกับพี่ๆนี่แหละสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงยันตรงไหนอะไรยังไงนะครับแต่ณปัจจุบันณตอนนี้นะครับวันที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยทางวัดก็ได้หยุดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ปีนี้แล้วนะครับนี่แล้วก็รอกันไปนะใครที่ใครอยู่ไกลๆนะติดต่อผมเถอะนะครับเชื่อผม <laughs> เชื่อผมนะครับได้ของแน่นอนท่านได้ของแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับทุกระดับประทับใจนะครับเมื่อเรียกใช้บริการผมปูพระเครื่องโอ้เอานี้เดี๋ยวผมวางวางวางตัวองค์นี้ก่อนนะ แล้วเรามาดูปลอกกันบ้างนี่รายละเอียดที่ปลอกนะครับนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็นเอ่อเป็นเป็นเงินเป็นงานะเป็นงาได้นะสมัยนี้ก็เป็นแบบใหม่แล้วนะโอ้โหแล้วสมัยก่อนนี้เขามีว่าฝนเอามาเป็นยาด้วยนะครับนี่ แบบแน่นๆแบบนี้นะนี่วิธีทำอ่ะเขาประณีตอย่างที่ผมบอกนะครับพี่ดูรายละเอียดเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยรายละเอียดเนี่ยเห็นไหม คมชัดดีนะครับแล้วสวยนะเส้นก็ตึงดีนะครับไม่บี้ไม่บุบไม่อะไรอย่างนี้นะครับคือเขาทำอ่ะบูชาครู นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะทำเคารพครูบาอาจารย์นะครับวัตถุมงคลที่ทำมาจึงมีความประณีตและมีความสวยงามแบบนี้แล้วก็มียันตรงนี้ด้วยเนี่ย หนึ่งฝั่งนี้ก็มียันอีกหนึ่งนะมียันมีโค้ดนะที่กล่องนะนะที่กล่องทำให้เห็นแล้วนะครับทั้งกล่องกำมะหยี่สีแดงและกล่องสีขาวนะที่เขาใส่มาด้วยนะนี่คือแบบเดิมๆเลยนะ standard original แบบเดิมๆเลยใครที่ยังไม่มีนะครับแล้วมองหาอยู่เอ๊ะจะเอาที่ไหนดีนะครับก็อย่าลืมไอ้ไลน์อย่างที่ผมบอกไว้นะนี่ตรงนี้เขาก็หุ้มปลอกนะเฮ้ยสวยนะสวยจังเลยอ่ะมีวันนะนะเขาเมื่อก่อนนะเขาเรียกกันวันนะก็สามกษัตริย์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีเงินมีทองมีนาคนะแล้วแต่ว่าผู้ที่จะเอาเขาทำให้ใครนะสมัยก่อนนะแต่แบบนี้นะสมัยนี้นะครับใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้ก็ใช้ได้นะ ในแบบนี้รุ่นนี้เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่มีดปากกามีดหมอของหลวงพ่อกวยในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ได้ผลยังไงนะครับใครที่มีเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของมีดหมอของหลวงพ่อใครเคยนำไปใช้ พกติดตัวบูชายังไงเล่าแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็อยากจะให้ศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านนะครับได้ของดีของแท้นะครับซึ่งเป็นของที่ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยออกจากวัดโฆสิตารามด้วยนะได้ไว้บูชากันติดตัวกันนะครับวันนี้ไวๆมาแค่นี้นะครับกับเรื่องราวของบางระจันนะมีดมีดหมอของหลวงพ่อกวยนะครับมีดปากกาของหลวงพ่อกวยนะอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้นะจะพาไปบางระจันนะเนี่ยแบบนี้ไปพกติดตัวง่ายนะไปไหนมาไหนสบายนะครับหรือจะทำแบบเป็นปลอกก็ได้ไหมพรมนะเดี๋ยวนี้เขาก็มีนะครับขายแล้วนะเอามีดเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยมีที่รัดมัดไว้อย่างดีนะครับหรือจะเอาไปทั้งกล่องเลยก็ได้นะเนี่ยเอาไปทั้งกล่องเลยนะครับนี่ไปถึงก็ตรงโรงแรมที่พักเราก็เนี่ยเปิดไว้แค่นี้พอนะนี่เปิดแล้ววางไว้แค่นี้ตรงหัวเตียงหรือปิดปิดตรงนี้ไว้ก็ได้นะขอแค่ยังมีอานุภาพของมีดไปอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกนะครับอยู่ในรัศมีเนี่ยในขอบเขตขันที่พระเดชพระคุณ ของหลวงพ่อนะครับที่ท่านได้ วัตถุมงคลมีมวลสารของท่านอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยแค่นี้เองนะพวกภูตผีปีศาจนะครับหรือจะเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเล่นของเล่นของอะไรมนต์ดุงมนต์ดำนี่กระจายกระจายผมว่ากระจายหมดนะเพราะผมผมเชื่อแบบผมผมแบบนั้นนะครับรักศรัทธาในอำนาจในบารมีในพุทธคุณที่มีอยู่ยันถึงทุกวันนี้ของหลวงพ่อนะครับใครบ้านอยู่ไกลๆก็ถ้าสะดวกเดินทางมาก็เดินทางมากราบไหว้สักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นะครับที่วัดโฆสิตารามนะเดี๋ยววันที่สิบ สิบสองเขาจะมีงานประจำปีอีกนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยมันเป็นวันสงกรานต์ด้วยและทางวัดเขาจะจัดงานด้วยนะครับก็เรียนเชิญนะครับศิษยานุศิษย์เดินทางมากันนะส่วนเรื่องราวของวัตถุมงคลนั้นปีนี้ใครได้ไม่ได้ยังไงไม่เป็นไรนะครับปีหน้าว่ากันใหม่นะแล้วก็ พี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่ คิดว่า เช่าหาจากน้องปู สบายใจผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับผมจัดส่งจริงนำส่งให้จริงแน่นอนนะครับ เป็นเวลานาน สาม สี่ ห้า เดือนติดต่อกันผมไปสองปีแล้วไปยืนต่อแถวเองนะครับต่อแถวเองทั้งหมดต่อแถวเองนะครับแล้วก็มีพี่ๆพวกพวกกันนะครับไปเจอกันที่นั่นก็สนุกสนานนั้นแลกเปลี่ยนกันเช่าหากันแล้วก็ขอแบ่งเขามาบ้างอะไรกันมาบ้างปีนี้ให้วัตถุมงคลแค่อย่างละหนึ่งองค์อย่างละหนึ่งหนึ่งรายการแค่นั้นเองนะครับมีดก็ได้แค่หนึ่งรายการรูปก็เนี่ยรูปอย่างรูปถ่ายเนี่ยอย่างนี้นะครับสร้างมาปีนี้ก็ได้อย่างละหนึ่งรายการนะเหรียญเหลืออะไรได้หนึ่งรายการหมดแต่ก็ไปขอแบ่งพี่ๆเข้ามานะรู้จักกันก็ขอแบ่งขอแบ่งมาแล้วก็มาไว้ให้พี่ๆสมาชิกที่อยู่ไกลๆนะครับแล้วรู้จักผมทาง YouTube ก็จะได้รับชมกันเอาละครับผม วันนี้เอาเท่านี้นะครับทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะกับเรื่องราวของมีดนะครับมีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับนี่สวยงามแบบนี้เลยมีเรื่องราวเสริมไว้นิดนึงนะครับมีคุณพี่แก๊งไรเดอร์นะครับเขาขับไรเดอร์ด้วยแล้วก็บิ๊กไบค์ด้วยนะครับเคยเช่าวัตถุมงคลนะครับไปในราคามีดหมอเนี่ยพันแปดร้อยบาทนะแต่ ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งมีดให้เขานะครับไม่ได้ส่งของวัตถุมงคลให้เขาเขาก็มาเล่าให้ผมฟังแล้วก็มาเจอผมนะครับแล้วก็จากนั้นมาก็เช่าหาวัตถุมงคลจากผมสืบมาเลยนะครับอันเนื่องมาจากผมส่งนะครับทุกท่านได้รับแน่นอนทุกคนนะครับคอยได้เลยนะใครโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งที่อยู่ไว้ไม่ต้องห่วงเลยท่านนอนคอยอยู่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวได้แน่นอนครับไปรษณีย์ไทยไปถึงท่านแน่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมนำมาเพื่อเป็นเครดิตให้กับตัวเองนะครับสวัสดีครับ